สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ เรามาต่อกันด้วยยาตัวไหนนะคะ อ่า ที่สำคัญมากเลยก็คือมุกน่ะโดนมีดบาดถูกไหมคะ มีดบาด ที่เส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าทำยังไงนะคะ เราต้องทำงานนะคะ เราต้องทำงานแล้วตัวนี้เราไม่สามารถคองอได้นะ ดังนั้นเป็นความลำบากมาก ซึ่งนายจ้างเขาไม่ได้มาสนนะคะ ว่าคุณจะเป็นเจ็บป่วยหรือว่าเป็นอะไรนะคะ ดังนั้นคือจ้างแล้วนะคะ ก็ต้องมาทำงานให้ครบตามกำหนดนะคะ ดังนั้นวิธีการนะคะก็คือคุณพี่จะต้องหาซื้อเจ้าวิตามินเคตัวนี้นะคะ เป็น สำหรับคนที่ มีภาวะนะคะของการแข็งตัวของลิ่มเลือดคือเป็นเป็นแหม่เป็นแผลนะคะ มีดบาดนะคะ เลือดเลือดจะไม่หยุดไหลนะคะ เลือดจะเหลวจะหยุดไหลนะ จะหยุดจะไม่ค่อยหยุดไหลนะคะ ดังนั้นมุกจะขอแนะนำสำหรับคนที่อยู่รัสเซียหรือไครเมียนะคะ จะต้องหาซื้อเจ้าวิตามินเคตัวนี้มาทานดูนะคะ คุณพี่จะต้องใช้เวลานะคะ ในการบาดแผลนะคะ ที่ลึกมากอย่างอย่างมุกเนี่ยนะคะ ประมาณห้าวันนะคะ กินกินนะคะ หนึ่งถึงสองแคปซูลนะคะ เช้านะคะ กับ เย็นนะคะ เจ้าวิตามินเคตัวนี้มีคุณสมบัตินะคะ ที่ช่วยในการห้ามเลือด ช่วยในการหยุดเลือดนะคะ สำหรับคนที่ไปถอนฟันมาแล้วนะคะ แล้วเลือดไม่หยุดนะคะ คุณพี่ต้องใช้เจ้าวิตามินเคตัวนี้นะคะ แต่มีข้อเสียถ้าคุณพี่เป็นโรคหัวใจ หรือเป็นโรคหลอดเลือดอะไรอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะทานนะคะ แต่มุกได้ไม่ได้มีภาวะ พวกไขมันในเลือดสูงอะไรพวกนี้นะคะ โอเค กินแล้วห้าวันหายแล้วนะคะ ก็เลือด นี่ทดลองมาแล้วนะคะ หยุดเลือดหยุด อันนี้คือวิธีการเอาตัวรอดนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เราพุทธเจ้าสอนเราให้ใช้ปัญญานะคะ ดังนั้นมุกเป็นคนที่เข้าพบแพทย์นะคะ ในโรงพยาบาลดังๆบ่อยมากนะคะ เป็นคนที่ไม่สบายบ่อย ดังนั้นมุกจะรู้วิธีการเอาตัวรอดนะคะ การรักษาตัวเองนะคะ จะต้องใช้ยาตัวไหน จะต้องใช้วิตามินตัวไหน จะต้องอะไรอย่างนี้นะคะ แพทย์คุณหมอจะอธิบายให้เราฟังนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับยาไปซื้อยานะคะ ดังนั้น ตัวนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ทำงานเป็นเชฟนะคะ ทำอาชีพต่างๆนะคะ ที่ต้องใช้ เป็น เอ่อ เอ่อ เกี่ยวกับใช้แรงงานเป็นกรรมกร แล้วถ้า ถ้าเราต้องเจอเครื่องจักรหรือว่าเจ็บ ต้อง ต้องบาดมืออยู่ในโรงงานต่างๆที่ต่างประเทศนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้นะคะ เจ้าวิตามินเคนะคะ ที่รัสเซีย สวัสดีค่ะ สาระดีๆกับมุกกี้นะคะ ในการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ